สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่านะครับ ผมจะพาคุณที่รักนะครับผมไปนะครับ สำรวจนะครับทางเข้าออกของสถานีรถไฟฟ้า mrt นะครับสถานีสนามไชยนะครับ เป็นสถานีใต้ดินนะครับ ช่วงต่อขยายนะครับหัวลำโพงบางแคนะครับผม นะครับสถานีสนามไชยนะครับจะตั้งอยู่บริเวณ ถนนสนามไชยแล้วก็ ถนนราชินีนะครับ โรงเรียนวัดราชบพิตรนะครับก็อยู่ตรงข้ามกับ มิวเซียมสยามครับ มีนะครับมีทางเข้าออกอีกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีลิฟต์โดยสารด้วยนะครับ นะครับสังเกตนะครับผม นะครับด้านนี้เป็น ลิฟต์โดยสารนะครับ เห็นไหมฮะเขาพยายามแอบเลยฮะพยายามอยู่ริม ริมรั้วเลยพูดง่ายนะครับเพื่อให้คนด้านนอกนะครับมองเห็น ทัศนียภาพได้สวยงามนะครับไม่งั้นมันก็บังนะครับ เขาก็เลยหลบหลบเลยครับผมแล้วเจ้าตัวนะครับ ทางขึ้นลงนะครับที่เป็นบันไดเลื่อนนะครับ นะครับด้านข้างเนี่ยครับก็ ไม่มีหลังคาด้วยครับ นะครับสังเกตไหมฮะแล้วก็คลุมผ้าไว้ครับมีหลังคาเขาใช้บันไดเลื่อนแบบกลางแจ้งนะครับคือจะโดนฝนได้ นะครับแล้วก็มาดูกันต่อนะครับ นี่นะครับ นะครับฝั่งโรงเรียนวัดราชบพิตรนะครับก็ยังมีลิฟต์โดยสารอีกนะครับ ดูกันนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของถนนสนามไชยอยู่นะครับ นะครับขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย นะครับ นี่ครับยังมีอีกนะครับยังก็มีอีกนะครับ นะครับมีทางเข้า ออกสถานีอีกนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับ ฝั่งตรงข้ามกับสน.พระราชวังนะครับ นะครับฝั่งตรงข้ามถนนนะ นะครับก็ยังเหลืออีกนะครับนี่ถนนราชินียังมียังมีอีกนะครับ นะครับอยู่ด้านข้างของ คลองนะครับผมอันนี้เป็นคลองคลองคูเมืองเก่านะครับเนี่ยนะครับ เป็นสมัยคลองโบราณนะครับ สถานีก็นะครับ ที่มองอยู่ก็เป็นบันไดธรรมดานะครับ ถือก็ประหยัดนะฮะทางทางลงก็จะเป็นบันไดธรรมดา นะครับทางขึ้นก็ อาจจะเมื่อยก็เป็น บันไดเลื่อนนะครับ นี่ก็ประหยัด เป็นการประหยัดนะครับผม ทีก็นะครับเปิดทั้งวันนะครับหลายตัวก็ กินไฟเยอะครับบางทีบางบางสถานีอาจจะ บางช่วงเวลาอาจจะคนน้อยนะครับ นะครับตรงนี้เป็นท่าเรือราชินีนะครับ ก็ยังมีนะครับ บันไดเลื่อนกับบันไดธรรมดาอีกนะครับคู่หนึ่งนะครับทางเข้าออกครับ นะครับอันนี้ก็ เป็น นะครับตรงนี้เป็น บันไดธรรมดานะครับ นะครับส่วนตัวนี้เป็นบันไดเลื่อนนะครับ วางคู่กันนะครับ นะครับตรงด้านหน้าเนี่ยเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ แล้วก็รถไฟ mrt ก็วิ่งลงแม่น้ำไปเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตาม นะครับขอบคุณที่ชมคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเรามานะครับมุดลงเจ้าพระยาเลยครับ ไปขึ้นสถานีอิสรภาพนะครับเป็นใต้ดินเหมือนกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ